ดีค่ะ มื้อนี้สิมาขอนำเสนอเมนูปลาร้าทรงเครื่องผัดนะคะ ก็ส่วนผสมเด้อ เริ่มเลยเนาะ กับปลาร้าแบบชิ้นนะคะ เอาแล้วแต่นะว่าไผจะมักแบบหลายหน่อยเนาะ แบบประมาณนั้นเนาะ แล้วส่วนผสมอื่นก็คือมีตะไคร้ ข่า กระเทียม หัวหอมแดง ใบมะกรูด พริกสด มะเขือเทศ หรือมะขามก็ได้นะคะ เอาไว้สำ กับพริกป่น แล้วก็น้ำมันพืชเอาไว้สำหรับผัดนะคะ เมื่อเราเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว เราก็นำปลาร้าที่เราเตรียมไว้มาสับนะคะ ปลาร้าชิ้นเนาะ สับจนละเอียดเลยนะคะ สับไปเรื่อยๆ จะไปเรื่อยๆค่ะ หรือผู้ใดบ่มักละเอียดก็สับพอประมาณนะคะ ให้มันสามารถแบบแยกชิ้นได้ก็ แต่ส่วนใหญ่ล่ะ ถ้าปลาร้าทรงเครื่องผัดเนี่ย เราจะสับละเอียดนะคะ นี่สับไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาสักพักนะคะ สับๆๆไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นส่วนผสมเนี่ย พวกตะไคร้ข่าเราก็นำมาหั่นนะคะ เพื่อเราจะนำไปอบเนาะ นี่ก็หั่นตะไคร้นะคะ หั่นเป็นชิ้นแบบประมาณแบบเฮาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข่าก็หั่นประมาณนี้นะคะ ส่วนพริกกับใบมะกรูดนี่นะคะ เราจะซอยไว้สำหรับเอาไปขั้นตอนผัดก่อนที่เราจะลงเครื่องทุกอย่างนะคะ เราก็เตรียมไว้เลยเนาะ ใบมะกรูดกับพริกสดซอย เนี่ย ส่วนขั้นตอนอบนี่เราก็จะอบพวกมะเขือเทศ ตะไคร้หั่น ข่าหั่น หัวหอม กระเทียมนะคะ อันนี้เราก็นำมาอบนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ อบประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ พออบได้แล้ว พวกข่าตะไคร้นะคะ เราก็จะนำมาปั่นเนาะ เนี่ย อบแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่นะคะ ขั้นตอนปั่น ผู้ใดบ่มีเครื่องปั่นก็ตำได้ค่ะ แต่ว่าข่ามันก็จะตำยากอยู่เนาะ ข่าก็จะตำยากจักหน่อย อันนี้เราก็จะความสะดวกสบายเราก็ปั่นไปเลยนะคะ หลังจากนั้นพอเสร็จเรียบร้อยละ กระเทียมกับหอมเราเอามาคลุกนะคะ เอามาตำนะคะ มาตำให้มันละเอียด เพราะว่าบ่ต้องปั่น เพราะว่ามันตำได้ง่ายแหละ แล้วเราก็ผสมพริกป่นเราลงไปนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเอามาลงเนาะ นี่ก็ใส่ปลาร้าสับ ใส่ปลาร้าสับลงไป แล้วก็ใส่ตะไคร้กับข่าที่เราปั่นละเอียดแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เด้อค่ะ โอเค ขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราก็คลุกนะคะ ต่อไปเราก็คลุก นี่นะคะ ก็ตำแล้วก็คลุกให้เข้ากันเนาะ ตำ ตำไป คลุกคลุกไป มันเข้ากันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคนที่มักเผ็ดนะคะ สามารถใส่พริกป่นได้อีกเนาะ มันก็จะเพิ่มสีสัน ก็คือแบบมันก็สีแดงนะคะ สวยงามค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใส่มะเขือเทศอบลงคลุกต่อไปนะคะ มะเขือเทศที่เขาลงเป็นอันสุดท้ายนะคะ เพราะมันตำง่ายเนาะ ก็คลุกคลุกคลุกไป มะเขือเทศเนี่ยใส่เพื่อหยัง เพื่อให้มันเกิดรสอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ หรือใส่บักขามก็ได้ค่ะ มะขามเปียก มันก็จะเพิ่มดับกลิ่นดับคาว แต่มันบ่คาวอยู่แล้ว เพราะว่าเราใส่เครื่องหลายเนาะ แต่มะเขือเทศเนี่ยเราใส่เพิ่มรสเปรี้ยว เพื่อบ่ให้มันตัดเค็มอะนะคะ ตัดเค็ม คลุกให้เข้ากันนะคะ คลุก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 ให้เข้ากันเรียบร้อย หลังจากคลุกเข้ากันแล้วนะคะ ต่อไปเนาะ ก็จะเป็นขั้นตอนในการผัดนะคะ ใส่น้ำมันพืชเนี่ย ใส่พอประมาณนะคะ ใส่ให้มันแบบบ่ให้ปลาร้าติดกระทะนะคะ พอน้ำมันพืชเดือดๆ แล้วเนี่ย เราก็เอาใบมะกรูดไปผัด แล้วก็เอาพริกผัด ผัดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมที่เราคลุกไว้ ปลาร้าสับ ปลาร้าทรงเครื่องที่เราเฮ็ดไว้นะคะ เอามาผัดนะคะ แต่ว่าตอนที่ก่อนจะเอาลงนี่คือต้องให้ใบมะกรูดมันแบบ เขาเรียกว่ากรอบๆ นิดนึงนะคะ เพื่อจะแบบ แล้วก็ผัดเข้าไปเลยนะคะ ก็ผัด สังเกตได้ว่ามันจะสุกหรือบ่สุกเนี่ย สังเกตมันจะเปลี่ยนสีค่ะ จากสีแบบขาวๆ แบบมันก็จะกลายเป็นสีแบบเหลืองๆ นะคะ ขั้นตอนผัดไปเรื่อยนะคะ ผัดจนมันสุกแหละ หรือตั้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างนี้นะคะ ผัดไปนะ คนไป คนไป อันนี้เราใช้เตาถ่านนะคะในการผัด มันจะได้แบบ ไฟมันจะได้แบบกระจายทั่วกัน แล้วก็มันก็หอมนะคะ หรือผู้ใดใช้เตาแก๊สก็ใช้เตาแก๊สผัดได้นะคะ แต่ต้องใช้ไฟกลางๆ นะคะ อย่าใช้ไฟแฮง ถ้าใช้ไฟแฮงเนี่ย เครื่องปรุงมันจะไหม้ก่อนปลาร้าเฮานะคะ ผัดไปเรื่อยๆ นะคะ ผัดไปจนมันสุกเด้อค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ สุก พอสังเกตก็คือว่าสังเกตว่ามันเหลืองแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย เราก็ทานได้กับผักสวนครัวรั้วกินได้ของเรา ใครปลูกผักกินได้กับผักทุกอย่างนะคะ หอม แล้วก็สามารถเก็บปลาร้าผัดเฮาไว้เนี่ย ได้ประมาณเป็นเดือนนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ หลังเอาออกตู้เย็นเฮาก็มาเวฟกินได้ตลอด ขอบคุณนะคะที่รับชมเนาะ ถ้าผู้ใดมักก็กดกระดิ่ง กดติดตามช่องให้เด้อค่ะ ช่องหญิงจี้จอย